จะลงยัง
อ้าวสวัสดีครับบะหมี่สวัสดีครับวุ้นเส้นวันนี้แม่มา อยู่ที่ขานุกับพ่อด้วยอยู่กันครบหน้าเลยครั้งที่แล้วมาพ่อมาคนเดียวแต่คราวนี้แม่มาอยู่ด้วยนี่ตอนนี้เดี๋ยวครั้งที่แล้วเราเป็นสนามเด็กเล่นอันนี้เรามาอยู่ในโซนของเครื่องออกกำลังกายบ้าง นี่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 ดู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 นี่ระวังระวังระวัง นี่อามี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  นี่อามี อามีอามีไอ้นั่นนั่นนั่นดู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 ต่อดูต่อดูต่อดูบนเส้นดูบนเส้นโอ้โหบะหมี่ดูบนเส้นนี่อือหือแข็งแรงมาก โหนได้แล้วอะตัวสูงสูงแล้วเนี่ย ครั้งที่แล้วไม่เราไม่ได้มาอยู่โซนนี้กันเนาะ เออเราเราอยู่ตรงโซนนี้นี่นี่ใกล้ใกล้กันนี่เราอยู่ตรงครั้งที่แล้วเรามาอยู่ตรงพื้นที่สนามเด็กเล่นใกล้ๆแต่วันนี้ แม่ทิพย์มาด้วย เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยว เออเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวนอนนอนใน บ้านพักพ่อกันที่การอาชีพขานุกกัน เฮ้ยวันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยวันที่สอง สองพฤษภา หกเจ็ด นะคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งซึ่ง ถ่ายเก็บไว้ดู อือหือมามีแสงเท้าด้วยครับมีแสงเท้าด้วยครับ อ่าดูต่อนี่ดูต่อหมุน อ้าว วันนี้แม่ทิพย์มาในชุดแสก บะหมี่มาในชุดแสก ไอ้วุ้นเส้นมาชุด
เสื้อยืด
เสื้อคอกลม
เกงยีน
เกงยีนเลย
เสื้อยืดเกงยีน
อืมอ้าว
เล่นใกล้ๆกันเลย
อ่าไปเล่นใกล้ๆกันเลยเอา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 
เล่นตรงนี้
อันไหน นั่นโอ้โห
ออกกำลังกายให้เต็มที่น้ำหนักจะได้ลดบ้าง
เออน้ำหนักจะได้ลดบ้างเอาหมุนหน่อยแม่ทิพย์หมุนหน่อยเออหมุนหน่อย
ดูน้ำหนักยี่สิบเก้าแล้ว
เอวจะได้บางๆบ้างปิดเทอมเนี่ยโอ้โหอ้วนเอาอ้วนเอา
หนูก็กินเอากินเอา
เออหนูกินเอาก็เอาดูบะหมี่ดูบะหมี่เอาไปดูบะหมี่มั่งไปดูบะหมี่มั่งโอ้โห อ่ะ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 เอาไหนบ้าง
นี่อ่ะ
เอานี้อันนี้ระวังนะหมี่นะ ระวังนะครับระวังนะครับ เอ้ดีกว่าจอมแขวนเราใช่ไหมจอมแขวนเราหมดพังหมดแล้วเครื่องออกกำลังกายที่บ้านจอมแขวนพังหมดไปแล้ว บะหมี่ระวังนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่ทิพย์แม่ทิพย์แม่ทิพย์จับหน่อยแม่ทิพย์จับ
แต่ไม่เจ็บ
มาเจ็บนิดหน่อยไม่ได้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 
แต่ไม่โดนพื้นแต่
เออมันไอ้นี้มันเร็วมันปึ๊กขึ้นมานี่นั่นเลย
นี่คืออะไรอ่ะ ลูกแม่ไปส่งอีกไม่ถึง
เอาอันนี้อันนี้คืออะไร เออถูกต้องถูกต้องลูกเอาต่ำๆไปก่อนเอาต่ำๆไปก่อนโอ้โห
เอ้ยอะไรเนี่ย
อันไหนครับ
นี่คืออะไรอ่ะ
เอาไม่รู้ อันไหนอีกอันไหนอีก มีอันไหนอีก นี่นี่ดูดูต่อดูต่อนี่ดูดูตัวดูต่อดูต่อ นี
หนู
่
หนูเคยเห็นที่สนามเด็กเล่นอ่ะ นี่มันจะเป็นแบบนี้
ระวังนะนะอ้าว
นี่ระวัง เนี่ยระวังล้ม
อ้าวโอเคนะลูก
แต่ต้องระวังล้ม
อันนี้ อันนี้เออแต่ต้องระวังล้มอันนี้ถ่ายเก็บไว้ อ่าเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อต่อไปเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
นี่นี่หนูจะเล่นอันนี้